สบายดีทุกคนพี่น้องปว่าทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับซ่องสายแตกเนาะสายแตกไก่อะมาพักที่โรงเรียนนะทุกคนเนาะนี่ นี่ก็คือไก่สีคำนะทุกคนนี่
ต้องมาทางนี้แน่ทำไมพี่น้องต้องไป
อันนี้ก็คือกิจกรรมเนาะกิจกรรมประจำวันของนักโทษบ่แม่นดอกเขากักโตเนาะทุกคนเนาะกักโตสิบสี่มื้อทุกคนเอ้ยเนาะกิจกรรมประจำวันก็คือ นี่เขาสิตีอหย่างวะตีตีแบดบ่นี่ ไปเบิ่งไกลๆได้ไปเบิ่งไกลๆแล้วซูมให้เบิ่งเนาะเบิ่งไกลๆได้ สู้เขาสู้เขาทรงแดงทรงแดง เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งน้ำทั้งทาเนาะน้ำคลอง น้ำโค้งทุกคนนี่ อันนี้คือโรงเรียนโรงเรียนที่สายแตกอยู่เนาะทุกคนโรงเรียนบ้านสายแตกเองทุกคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือห้องสายแตกอยู่ทุกคนนี่ อะคนสิป้าโตใส่ส่งสีแดงก็คือสายเดียวนั่นเองทุกคน สรุป <laughs> อันนี้ห้องสายแตกอยู่เนาะอยู่กับสายเดียวเนี่ยกับน้องเนี่ยสายเดียวกำลังไฟสิจีป่าว่าซั่น นั่น อันนั้นก็คือห้องที่อยู่ ทุกคนอยู่เนาะสิได้หลายคนมาประมาณสามสิบกว่าคนเนาะอยู่แต่ละห้องแต่ละห้องเนาะเขาย้ายไปเนาะทุกคนเนาะนี่นี่ก็คือเดินโรงเรียนโรงเรียนบ่ใหญ่เนาะทุกคนเนาะโรงเรียนน้อยๆโรงเรียนน้อยๆนึงทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำเลยเนาะตะเวนตะเวนสิตกดินแล้วเนี่ย สายแตกก็ถ่ายตอนค่ำเนาะก็เว้นมันแดดได้ เดี๋ยวเราสิถ่ายเบิ่งแม่น้ำคลองเนาะเขาบ่ให้สายแตกออกไปข้างนอกทุกคน เดี๋ยวเราสิถ่าย ถ่ายให้เบิ่งก็สิเอาเดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสหน้าสายแตกสิถ่ายให้เต็มๆภาพไปดินภาพไปเพลงความ นี่คือน้ำคลองทุกคนเนาะซูมไกลๆเอา นี่แคมทางเนาะทุกคนเนาะแคมทางโรงเรียน อ่า คือน้ำคลองเนาะน้ำคลองบ้านเฮา น้ำคลองบ้านสายแตกเนาะทุกคนเนาะ ใกล้ๆก็คือไก่สิค่ำนะ นี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสายแตกสิมาให้เบิ่ง มันสีสันๆเนาะสายแตกใส่มือจับเอา นี่ทุกคนนี่นี่นี่ นี่ทะเลบ้านสายแตกเนาะทุกคนเนาะ ทะเลประเทศลาว ทะเลประเทศลาวทุกคนเอ้ยทะเลประเทศลาวนี่ อันนี้ห่านขาเนาะทุกคนเนาะ ทะเลบ้านสายแตกทุกคน เอาง่ายกับแม่น้ำโขง <laughs> อันนี้คนพายเข้าไปตึกแฮทุกคน สแตกซูมให้เบิ่งค่ะ นี่ก็ไปตึกแฮเลยสแตกซูมมาแล้วเลย ใส่เคยจักเข้าไปคนเดียวทุกคน แล้วเขาก็ไปได้คน นี่คือดอนเด้อนี่ดอนนี่แล้วสแตกสิซูมเขาอากาศ นี่ดอนฟังมันมันดอน อืมที่จริงมันใหญ่ทุกคนกว่าอ้าวมีอีสั่งไลมาทุกคนเอ้ยโน ไป ลมแห้งเป็นแห้งเลย โอ้ น้ำคลองมาทุกคนเนาะเออ